ตอนนี้เราอยู่กันที่ตมมาเลเซีย หลังจากที่จ็อบเข้า น้ำปั๊มที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าสุด
ว่าเอาเอากินได้ไหมมัด
เออเออ
เอาไปกัดโอ้เลยเหรอ
โมเดิร์นหลังใหญ่ๆนะครับผมอาจจะเป็นย่านคนรวยที่อยู่กันตรงจุดนี้นะครับผม โอ้อันนี้เป็นหอย
มันก็มีบนบนไฮเวย์
นี่มันกี่ตามตี
กินไหม ยัน
อันละเจ็ดบาท บางอันก็เจ็ดบาท บางอันก็สิบบาท บางอันก็ยี่ดูข้างหลังเนี่ยก็อารมณ์ประมาณเมืองเก่า วันนี้เราอยู่อีกโซนหนึ่ง แต่ว่าก็ยังอยู่ใกล้ๆกับเอ่อถนนคนเดิน
เข้าทางแอร์ก็ประมาณ
บ่ายสาม
เอ่อเกือบห้าร้อยโล
บ่ายสาม
แล้วก็ขึ้นไป
กำลังกลับบ้านอยู่เลย
ทางทางเมนเมนใหญ่ของมัน
ต่อแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกว่าด่านนอกเนาะ เออกำลังที่จะเข้าไปในมาเลเซีย ตอนนี้ก็อยู่หน้าด่าน ผมมาซื้อซิม ก็อันหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท ได้ร้อยกิก ใช้ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับผม แล้วก็มีที่แลกเงินนะครับ แลกเงินตอนนี้เรทเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดหกศูนย์ค่ะ
เจ็ดหกศูนย์นะครับผม ถ้าแลกเงิน โอเค
เอ้ยเจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
ใช่เจ็ดหก
โอเค นะครับ
อันนี้
วันนี้เราก็เข้า เอ่อปีนังกันนะ
อ่า
เดี๋ยวเราก็มาซื้อซิมซื้ออะไรที่ด่านนอกกันก่อน
อืม
แล้ววันนี้เราจะเข้าไปที่ปีนังกันครับ
อืม ด่านนอก ด่านนอกเคยมาไหม
ยังไม่เคยมานะ
ยังไม่เคยมานะ เออ
<laughs> นี่ครั้งแรกฮะ
แน่อ่าโอเค
เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
เดี๋ยวไปดูครับผมว่าปีนังมีอะไร
สองร้อยห้าสิบบาท
ไม่ไม่ไม่ใส่แล้วเหรอ
อ่ะใส่เลยใช่ไหมสัญญาณมันจะไม่ขึ้นนะ
ครั้งนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งนี้สัญญาณมันจะไม่ขึ้นนะพอเข้ามาเลยสัญญาณไม่ขึ้น
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้ต้อง
แต่ว่าเราเราจะขึ้นแล้วนี่ เราจะเข้าแล้วนี่
เข้าไป
ตรงข้ามด่านจ๊อบไปก่อนเดี๋ยว
เออ
ใช่
สัญญาณมันจะใช้งานได้
เออ
อืมจะจะเปลี่ยนเลยไหม
สองร้อยห้าสิบ
ไม่เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
ให้ที่จิ้มซิมลูกค้าไปด้วย
อันนี้ ให้ให้หมดแล้ว
อันนี้คอนแทคของทางร้านนะ
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ครับผม
สองร้อย
ค่ะ
อันนี้ใส่ปุ๊บปุ๊บใช้ได้เลยใช่ไหม
อ่าครับ ข้ามด่านจ๊อบมาเลยไปประมาณ สองถึงสามกิโล
โอเคเดี๋ยวก็ไปใส่ในรถตู้แล้วกันอันนี้เราก็มาซื้อซิมแล้ว
โอเค โอเค ครั้งนี้เรามาครับ รถตู้นะครับ นี่
อ้าวเราเข้าช่องสี่นะครับจบเสร็จแล้ว ออกไปด้านหลังตมไปเจอฝั่งนู้นนะครับขึ้นรถฝั่งนู้นทีหนึ่ง
โอเค เอาแล้วพี่อะ
เนี่ยนะลง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตมมาเลเซีย หลังจากที่จ็อบเข้าตมไทยก็คือเราจ็อบออกจากไทยแล้วใช่ไหมแล้วก็เออเราจ็อบเข้ามาเลเซีย แต่ว่าตอนนี้รอเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าห้องน้ำอยู่ เอ่อภายในเนี่ยคือเขาไม่ให้ถ่ายเนาะผมก็เลยถ่ายอยู่ที่ข้างหน้าตรงออฟฟิศตมนี่แหละ ครั้งนี้เนี่ยเราเดินทางมากับรถตู้ซึ่งเป็นการเหมามา คือรอบที่แล้วเนี่ยเอ่อเราเดินทางจากรถไฟ ซึ่งมันเสียเวลาค่อนข้างมาก หลังจากนี้เนี่ยก็เป็นการนับช่วงเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงจากเอ่อตมมาเลเซียไปจนถึงปีนัง ซึ่งผมน่าจะหลับตลอดทางแหละ เออ
เราหิวข้าวยังครับ
ได้นี่หมายถึง
เอาไปทานที่ปีนังใช่ไหมครับหรือว่าไง ระหว่างทาง มันก็มีบนบนไฮเวย์
เออว่า
เดี๋ยวกลัวจะทานไม่ได้อีกแล้ว
ฮัลโหล ว่า
ใช่ไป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 ทานไปทานบีต๊อกต๊อกกันว่า
อ๋อมีจ๊อกก๊อก
นะ อ่าเพราะมีต๊อกต๊อกมันจะเปิดเปิดตลอด
ทำไมแกแก
มันดังดังด้วย
อ่า
เข้าไปแล้วเหรอแก
ร้านนี้
แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยช่วงบ่ายสองเขาจะปิดครัว
ปิดห้องน้ำแล้วเหรอ แกไม่เข้าพอดีหรือว่าไง
อ๋อทำไมอ่ะ
เขาจะพักครัว แล้วก็ไปเปิดทีก็ช่วงเย็น
รอรอ
ห้องน้ำ
ผมบอกเลยครับว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ห้องน้ำปั๊มที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าสุดห้องน้ำที่นี่เป็นไงบ้าง
ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ <laughs> แสดงว่าเป็นรุ่นใหม่อ่ะ
รุ่นใหม่เหรอ
ถ้าเทียบกับจีน
อ๋อ
เนาะ บ้านมันมันไม่เป็นชักโครก
อะไรนะ มันเป็นมันเป็นหลุมไหม
ใช่
เออ แสดงว่ามันยังเป็นรุ่นเก่าอ่ะ อ๋อ ของผู้หญิงเป็นชักชักโครกเหรอ
แล้วติดป้ายย้อนแย้งกับ โอ้ยไหม
ของผู้ชายของผู้ชายนี่หืม
นั่งยองแล้วแบบเหมือนกับ
เป็นหลุมลงไปใช่ไหม
เป็น
เป็นรูอ่ะ
มองไปเห็นข้างในหมดเลย
ใช่ คือแบบ
ย้ายมือถือตกจบเลย
อืม
ซื้อแบบนี้กันเลย มันไม่ไปโม้กับตัว นี่ดูหลอดเพียงเลย
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อปีนังแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามครึ่ง แล้วก็มื้อแรกของเราวันนี้เราอยู่ที่อารมณ์ประมาณเหมือนบะหมี่ต๊อกต๊อกนะครับ ดูข้างหลังเนี่ยก็อารมณ์ประมาณเมืองเก่า วันนี้เราอยู่อีกโซนหนึ่ง แต่ว่าก็ยังอยู่ใกล้ๆกับ ถนนคนเดิน ในเมืองจอร์จทาวน์ โอเค นี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านเดี๋ยวให้ดู เหมือน หลายๆคนที่มาเที่ยวปีนังเนี่ยเขาก็รีวิวว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นร้านที่ได้มิชลิน แล้วก็คนที่มาเที่ยวปีนังส่วนใหญ่ในไทยก็จะมากินที่นี่กันนี่นะครับผมโอ้มิชลินจริงครับ อืม นี่ก็ อันนี้เป็นมื้อแรกของเรา เนาะ เนี่ยกินได้เลย เอ้ยไอ้
กินได้เลย
น่าจะได้แล้วนะ
ได้เหรอ อืมเจ๊เจ๊เจ๊
รอรอรอ
จิ้มยังไม่รู้หน่อยอะไรครับพูดถึงนี่เหรอ
มั่ว
อ๋อเออใช่มาดิ เอาเป็ดมาตั้งบ้างนี่
ไม่ไม่เผื่อเดี๋ยวรอ
นี่เราเป็ดไปกินกันนะ
ไหน
เนี่ยเป็ด
อ่า
มีเลยไหมนั่นนั่นอยู่เลย
ไหนอ่ะนิ้ว เขาเขากินเปล่า
ฮะ ใช่ปลาจัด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 
ไม่ไม่ไม่น้ำจิ้มนั่นนี่นี่หรอ
จิ้มเลยเปรี้ยว นี่ก็มี อืม เนี่ยมันท้องเลยว่ะ มาอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บัสเอาเอากินได้ไหมบัส
ก็เคยถึงสามครั้งก่อนไง ไหนมันสองสองศูนย์
เอากลายไปด้านนอก
ดูดิ พี่นี่โต๊ะนะโต๊ะกาแฟ
นี่
ไปไปนั่งเร็ว นี่คือ
โต๊ะกาแฟ
โต๊ะกาแฟ แต่ว่าเป็นอารมณ์ประมาณแบบยืน ยืนดื่ม
กึ่งยืนกึ่งนั่ง
นี่ ยืนดื่ม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โรงแรมนะครับผมชื่อว่า Tropic H นะครับผมก็อยู่ในเมืองจอร์จทาวน์นี่แหละ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ห่างไกลจากเ, เมืองมรดกโลกเมืองเก่านะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะครับแล้วก็อันนี้เป็นห้องที่ จองคือแบบกว้างมากนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาเนาะที่นี่ก็คือ ในห้องนี้ก็จะมีห้องนอนแยกไปฝั่งนู้นตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นห้องแต่งตัวตรงนี้ก็มี เขาเรียกว่าครัวแล้วก็มี โต๊ะอยู่ตรงกลางเหมาะสำหรับการดื่มแล้วก็มากันเยอะๆนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากันแปดคนแล้วก็ มีทั้งหมด สี่ ห้อง อยู่มุมเดียวกันหมดเลยก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ แล้วก็ เจ็ดศูนย์สี่ ซึ่งเอ่อตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ชั้น เจ็ดศูนย์สี่ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเมืองเนาะที่ วิวที่เราเห็น ย่านนี้เนี่ยตอนที่เราขับมาเนี่ยก็จะเห็นแบบ บ้านแบบโมเดิร์นหลังใหญ่ๆนะครับผมอาจจะเป็นย่านคนรวยที่อยู่กันตรงจุดนี้นะครับผมมองตรงนู้นเนี่ยก็จะเห็นวัดที่อยู่บนเขา ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดที่ผมไปวันก่อนหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะเพราะว่าวัดนี้อยู่สูงมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยว แพลนกล้องให้ดู เห็นไหมครับผมข้างบนนู้นนะครับเออตรงนั้นก็น่าจะเป็นวัดจีนเนาะ ที่วันก่อน เราอาจจะไม่ได้ไปนะครับผม อ่ะปีนังในครั้งนี้เนี่ยเออเราเดินทางมาด้วยรถตู้นะอย่างที่บอกไปเลยซึ่ง จากที่เดินทางมาก็รู้สึกว่าเร็วมากนะครับ เออคือมันเร็วมากเลย ใช้เวลาเดินทางเนี่ยมาถึงพอๆกับตอนที่เราเดินทางมากับรถไฟเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดินทางมากับรถไฟเนี่ยก็ ออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราออกตอนประมาณ เอ่อ สิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงได้นะครับผมประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเราก็มาถึงนี่นะโอเค นะครับผมซึ่งทริปนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าจริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยทุกคนแบบรู้ล่วงหน้าไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะมานะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจมากัน เออนะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเรา อาจจะอยู่ห่างกันสักหน่อยแต่ว่าเมื่อกี้พอดูข้างแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมันมีร้านขายของอะไรพวกนี้เดี๋ยวพาไปดู ข้างล่าง โอเคทุกคนตอนนี้เรา ก็อยู่กันที่สตรีทฟู้ดนะครับผมซึ่งที่นี่ก็ใหญ่มาก เดินไปทะลุหลายซอยมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆเนาะ อืม ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลากหลายเลย หลายชาติ คือด้วยเรามากับไกด์ด้วยเนาะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเออตรงนี้เนี่ยมันเป็นย่านฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งกันเยอะหาอะไรกิน ดูดิ อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์ คือสั่งแล้ว อารมณ์นั่งกินที่ร้าน อันนี้ก็คล้ายๆสเต็ก ถ้าต่อแถว
ไม่กินไม่รอ จังถ้าจังหวะหิวถ้าต่อแถวไม่กินไม่รอ
ถ่ายรูปไหมครับ ถ่ายไม่หมายถึงว่าไว้ถ่ายรูปไหม
ไม่ทันลงมา
อ๋อ
ไกด์ถามว่าไว้ถ่ายรูปไหม
อ๋อ
มืดแล้วไม่ต้องถ่าย
ไม่ต้องถ่ายอะ
อ๋อ สวัสดีครับผม
สินเจียวสินเจียว
อ่า
อะไร เอาอะไร
Huevitos de codorniz. ค่ะพี่ตู่เอาซีฟู้ดไหม
ฮะ
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไหม
ซีฟู้ดกับเผ็ดไหม spicy
อ่าโอเคโอเค
อารมณ์หมาล่า
มาละไอ้ที่มาละ
น้ำจิ้มหมาล่าไหมอันนี้หมาล่าไหมนี่เขาเรียก
อ๋อนี่มันกินตามราคามานี่สีนี่
ใช่ใช่นี่มันกินตามที่
กินไหม
จ่ายตังค์ยัง
ยัน
อันละเจ็ดบาท บางอันก็เจ็ดบาท บางอันก็สิบบาท บางอันก็ยี่สิบบาท
เอามาอันนี้นะ
ฮะ
มาอันนี้นะ
อืมไออันยี่สิบบาทน่าจะเป็นมึกเลยตรงนี้ผมว่าเขาว่าเป็นพักไปเลยสิบบาท
ห้า วันไฟ
อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์ที่เราจะสั่งราคาก็ประมาณนี้ ก็คือหก อาร์ เอ็ม Yeah, beef burger and egg. So how much for one? Pardon? Seven. ก็เอาเจ็ดคูณเจ็ดจุดหกหรือว่าเจ็ดจุดสองจำไม่ได้ละ เออ เอาปะเดินไปก่อนก็ได้นะ ก็คนเยอะจริงแหละ ก็เมื่อกี้ตอนที่ซื้อเบอร์เกอร์อันนี้ไป ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าบาท อืม ก็ถือว่านักท่องเที่ยวเยอะนะ ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วที่ผมมา เออ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเฮ้ยคนก็ซื้อกันเยอะนะนี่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  ดูดู อันนี้ไม้หนึ่งก็ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็เก้าบาทสิบบาทนี่แหละ เราดูน้ำจิ้ม มีให้เลือกหลากหลาย มีทั้งลวกแล้วก็ย่าง น้ำจิ้มก็เยอะนะ วันก่อนผมเคยมากินแล้วเนี่ย มีผัก โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ จากเขาเรียกว่า กินแล้วก็ กินไปตามถนนนะ แต่ว่า ก็เริ่มหิว ออกมาอีกครับผมมาเรื่อยๆ โอ้ อันนี้เป็นหอย
Not same. This one spicy, not spicy.
What What is it? What is this? Pig?
Pork.
อ๋อ pork โอเค หมู
Seventy-eight. Yeah.
อะไรนะ
Yeah. And rice
ไอเช็ดมือ
twenty-six, twenty-six, twenty-two, and rice four ringgit.
So totally how much?
Seventy-eight.
อันอันไหนบ้าง
Twenty-six, twenty-six, twenty-two, rice four ringgit.
Twenty
Yeah, twenty-six, twenty-six,
twenty six
twenty-six,
twenty six
twenty-two,
twenty two
and rice four ringgit two, four.
four
Yeah, yes.
อ่าเจ็ดสิบแปดบาทเฮ้ยเจ็ดสิบแปดริงกิต โอ้ตัว ห้าร้อยบาท
เพราะมันอย่างอย่างร้อยกว่า
อ๋ออย่างละร้อย
ร้อย ไอ้เบอร์กินอะไร ข้าวนี่
อันนี้ ยี่สิบสอง ริงกิต ยี่สิบหกริงกิตยี่สิบหกริงกิตรวมรวมแล้ว ข้าวเนี่ยก็จานละประมาณเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่บาท โต๊ะนี้ก็ห้าร้อย ยังไม่รวมเซะ
นี่เดี๋ยวร้อยกว่าร้อยบาทร้อยบาท
รสรสชาติเป็นไงบ้างรสชาติ
อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้มันเหมือนแบบคล้ายๆน้ำพริกเผาไหม
อ่า อ่าน้ำพริกเผาน้ำพริกเผารสชาติยังไงที่นี่
มันมันเผ็ดๆหน่อย
น้ำพริกเผารสชาติยังไง
spicy บอก spicy
อ่า
ผมก็แบบ spicy อร่อยอันนี้ออกจากหวานหวาน
อันนี้ออกจากหวานหวานอันนี้ออกเผ็ด
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันหอยใช่ไหม
อ่า
กินก่อน
อ่าชิมชิม
อะไรเอาหมึกไข่ อ๋อปลาหมึก
หวานอมเปรี้ยว
อ่าหวานเปรี้ยว
เออใช่ใช่
พูดตรงๆว่ากับอาหารไทยกับอาหารไทย
อ่านได้อร่อยกว่า
ไอ
ไม่ได้อวยนะแต่อร่อยกว่าทุกอย่างเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยออกจากออกออกแบบเปรี้ยว
อันนี้มันอมเปรี้ยว
นี่นะ
ไม่รู้ว่าน่าจะว่ารสชาติเหมือนเวียดนาม
ผัดผัดเปรี้ยวหวานหรือเปล่า
ประมาณ
เพราะจริงๆแล้วอันนี้มันต้องใส่น้ำพริกเผา
อ๋อ
หมูหมูกรอบใช่ใช่
ใช่ไหม
จริงๆมันต้องไปใส่น้ำพริกเผา
อันนี้อร่อย
โอ้ เกือบทุกอย่างหมดเลยดูดิ เป็นไงบ้างครับอร่อยเหรอครับ
อันนี้มันกินยังไงแต่ก็คือแบบ
เสียดายมันแพง